Hello everyone สวัสดีครับ กับผมโอปอหนึ่งในทีมงาน Mister Ton นะครับ วันนี้ก็มาเจอกันกับเกม Day Z Standalone อีกครั้งนะครับ ไม่ใช่อีกครั้งดิ นานมากเลยกว่าจะเข้ามาเล่น อันนะ โอเค Let's go สโลวาเกียครับ จัดไปตอนนี้ผมมาอยู่ที่เมืองไหนจำไม่ได้เหมือนกันนะ ไม่ได้เล่นนาน เพราะปกติผมจะเปิดแผนที่ใน Google ดูนะครับ Day Z Standalone Map Generous อะไรประมาณเนี้ย แต่วันนี้คิดว่าจะไม่เปิดดู เดินแม่งไปเรื่อยๆแหละเล่นไปเรื่อยๆ จะโดนตบโดนยิงหรืออะไรก็แล้วแต่จะเริ่มได้ใหม่อันนี้ไม่ว่ากัน ผมจะเดินไปเรื่อยโดยที่ไม่ไม่เปิดแผนที่ดูใน Google เลยก็ได้อะเพื่อเพิ่มอรรถรสในการเล่นนะครับ ไปครับ เดินครับ อืม เริ่มมืดแล้วครับ เริ่มลำบากแล้วครับ เอ่อ รู้สึกตั้งแต่เกมอัปเดตไปรู้สึกว่าภาพของเกมจะสวยขึ้นนะครับ รู้สึกว่าภาพของเกมมันจะสวยขึ้น แล้วก็การเคลื่อนไหวก็ดูแบบว่าสมจริงขึ้นมาอีกหน่อยนึงหรือเปล่านะไม่รู้นะ อาจจะเป็นเพราะผมไม่ได้เล่นนานพอเข้ามาเล่นครั้งนี้มันก็เลยดูไอ้นั่นหน่อย แต่มันก็ผมก็รู้สึกได้นะว่ามันเออโอเคขึ้นอ่ะอ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมจะลองปรับอันนี้ดูแป๊บนึง วิวอ๋อ อันนี้คือ อันนี้คือเอาผมจะประมาณนี้ก็แล้วกัน เห็นตัวกันไกลๆหน่อย มองใกล้นะมึนหัว ออกไปอีกดีกว่า ออกไปอีก มานี่แหละ มีของอะไรให้เก็บบ้างไหมวะ เออ ถ้าหน้าจอมีลายเส้นอะไรสีขาวๆอย่าตกใจนะครับ เป็นเพราะจอผมเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว ย่องเข้าไปดีกว่า มีของอะไรให้เก็บหรือเปล่านะครับ เออผมอาจจะเล่นได้ไม่นานหรอกครับ เพราะว่าเนี่ยบรรยากาศในเกมมันเริ่มมืดแล้ว เริ่มมองไม่ค่อยไม่ค่อยเห็น ผมไม่ค่อยชอบเล่นตอนมืดเท่าไหร่ ชอบเล่นตอนกลางวันมากกว่า อ่าสำหรับตอนนี้ผมก็อยู่กับเซิร์ฟ Day Z ดี บี ที เอช ครับ เซิร์ฟของคนไทยพวกเรากันเองเนาะ ใครสนใจก็เข้ามาเล่นกันได้นะครับ เดี๋ยวไว้ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนวิดีโอ part ก่อนๆหน้านั้นนะ จะได้เข้ามาเล่นด้วยกันนะครับ เป่าว้าว เป่าใหญ่จุง แต่อันนี้ใหญ่กว่าไม่เอาขอยอง เนี่ยผมรู้สึกว่าการเคลื่อนไหวอะไรมันมันมันดูสมจริงขึ้นอ่ะ คุณว่าไหมนะ หลังจากที่ไม่ได้เข้ามาเล่นนานมาก เสียงอะไรวะ มีคนอยู่เหรอ เอาดิอยากไม่ได้แล้ว เตรียมปืนก่อน คนหรือซอมบี้นี่ก็ไม่แน่ ผมก็เคยอยู่เดินเดินอยู่ข้างในโดนยิงปัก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 แป๊บเดียวตาย พอช่วงนี้เซิร์ฟเขาก็มีจัดกิจกรรมนะครับ King of Air Strip อะ ที่ผมได้ยินข่าว เห็นกันแบบมันมันกันมากเลยยิงกันปุกปักปุกปักแบบเป็นทีม สู้กันใครจะเป็นราชาแห่ง เกาะเจเนรัสนะครับ โอเค เราเดินดุมๆไปเรื่อยนี่แหละหาของอ่ะ มีของบ่ มีของบ่ บ่มี มือแรงว่างบ่ อายขอพอหนาจักหน่อย <laughs> ไม่ไม่พ่อหน้าใครทั้งนั้นตอนเนี้ยจะซอมบี้หรือจะคนผมก็ไม่ไม่ขอพ่อก็แล้วกัน มีของว่าวมา ครับ ตอนมืดมันมองลำบากนอกจากคุณจะมีไฟฉาย ไฟฉายหนึ่งกระบอกกับหน้าตาข้อศอกหมานะครับ เดินไปเรื่อยๆ อ่า บรรยากาศมัน ท้องฟ้าสวยงาม วิ่งมา ขวาน เราเตรียมขวานไว้แล้วผมเป็นคนขี้ตกใจด้วยนะ ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนไม่สามารถทราบได้นะครับ อีกอย่างหนึ่ง เวลาเล่นตอนมืดมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียครับข้อเสียก็คือ เรามองคนอื่นไม่เห็นมองซอมบี้ไม่เห็นมองการเคลื่อนไหวอะไรไม่ค่อยเห็นนอกจากว่าเรามีไฟฉาย แล้วข้อเสียก็คือแบบว่าถ้าเรามีไฟฉายก็ทำให้ศัตรูรู้ได้ว่าเราอยู่ตรงไหน แล้วก็ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็ศัตรูก็มองเราไม่เห็นเหมือนกันนะครับ แต่บางคนตาดีเหลือเกินนี่ อย่างกับ มี เนตรสีขาวกันอะ ส่องปั๊บเจอปุ๊บ เราจะเข้าไปสำรวจบ้านนี้นะครับ ผมขอพกปืนไว้ก่อน เผื่อบางทีมีใครมานอนหลับในบ้านหลังนี้ แม่งมองไม่เห็นวะ หยุดนะอย่าขยับ อย่าขยับนะจ๊ะ อย่านะจ๊ะ โอเคไม่มีอะไรเดินไป ตอนมืดมันก็เลยปิดประตูก่อน เราเป็นคนมีมารยาทเมื่อเปิดต้องปิด แต่ถ้าลงมาแล้วประตูเปิดแสดงว่านะ <laughs> อ่า มันคงไม่น่าจะมีอะไรมากมาย คนเริ่มมืดแล้วมันก็เล่นยากแล้วแหละ ที่ไม่ค่อยชอบด้วยเล่นตอนมืด ของก็มองไม่เห็น จะมีอะไรสักอันไหมล่ะ อันนี้อะไรอะ สภาพ damage มันก็ยังพอถูๆไถๆได้อยู่ เอาไว้ก่อน อ้าว เก็บไม่ได้อีก เอ๊ะ ทำไมเก็บไม่ได้ล่ะครับ เอ่อ เอาไม่เป็นไร เก็บไม่เก็บวะ ถือปืนก่อนดีกว่า ถือขวานดีกว่า <laughs> เอายังไงกันแน่วะ เพราะว่าผม ผมจะ ผมจะกลัวซอมบี้นะ เมื่อซอมบี้มันตกใจ เพราะคนถ้าปกติคนเจอปุ๊บ ถ้าเขาอันนั้นก็ ถ้าคนโหดๆนะก็ซัดเลย ไม่ทักไม่ทายซัดเลย อะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นซอมบี้อย่างน้อยมันก็ยัง เฮ้ย อะไรอะ เอาหุ่นไล่กาโผล่หยอกตกใจหมดเลย ยืนทำตรงนี้เนี่ย <laughs> บ้าเอ้ย ก็อยู่ในเมืองนี้ครับ มองแล้วก็ไม่ค่อยเห็น ลำบากหน่อยแหละ แล้วก็พอได้อยู่ ในเซิร์ฟตอนนี้ก็มีอยู่หลายคนนะ ก่อนได้เข้ามาผมก็เห็นอยู่ เปิดประตูหน่อยครับ ไม่มีอะไรครับ อันนี้อะไรครับ บลูแฟต อ๋อ หมวก ไม่เอาอ่ะ ใส่หมวกกันน็อกดีกว่า เฮ้ย นี่ ขาวขาว ขาวขาวๆคือ วิตามิน อ่า เซนทรัมนะครับ ช่วยเสริมสร้างโปรตีนและวิตามินครบทุกธาตุ เซนทรัม ไม่ใช่ มั่ว อันนี้ อ๋อ หมวก หมวกกระแดบแก๊บแก๊บกระแดบแก๊บแก๊บ ไม่มีอะไรในห้องนี้ครับ โอ้ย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  เกิดอาการดีซิงโซเหลือง อ่าน มันจะหลุด งั้นโอเค สำหรับ part นี้ขอจบไว้เท่านี้แหละ เล่นสั้นๆ ง่ายๆ ได้ใจความนะครับ คง ไม่ได้มากไปกว่านี้ เพราะอีกอย่างหนึ่งมืดแล้วด้วยแหละ ผมไม่ค่อยอยาก ไม่ค่อยชอบเล่นตอนมืดเท่าไหร่ โอเค งั้นเดี๋ยว part นี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ คลิปสั้นๆ แล้วไว้ค่อยมาต่อกัน part หน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ อิอิ